ชิบหายแล้วสาลายกระสุน
อ่ามีรถติดปืนเข้ามาครับ ตอนนี้เห็นสองคัน
หลบหลบก่อนหลบก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราจะเปิดฉากบุกกลับตอนนี้ทุกขอให้ทุกคน reset ที่ป้อมหน้า
ไปรีของ
ตามอาชามาเอกซ้ายขวา
ไม่มีคนยิงสลารถเลย เอาคนออกมา เอาทหารราบออกมาเร็ว
ตับ
รถศัตรูแตก อาชาน้ำมันรั่ว
ถอยเดี๋ยว cover ให้ถอยเลยถอยเลย
จะรีไหมอาชาอาชาน้ำมันรั่วนะ
อาชาริยู
ทราบบอสองแปด
ทหารราบดันขึ้นมาทหารราบดันขึ้นมาเร็ว
สาลายสาลายตอนนี้ตำแหน่งเดิมไหม
ตำแหน่งมาแล้วตำแหน่งมาแล้ว
ตรงไหน
ลุยลุยลุยบุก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 
บุกครับกำลังตีอ้อมขวาทีมไพ่
มา
ผมมาแล้ว
อาชาออนไลน์
เออทหารราบกำลังอ้อมขวา
เห็นผมไหมสาลายเห็นผมไหม อะไรนะ
ไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้จะอ้อม
ตรงหัวทางโค้งเลย
แตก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 
เอาเหลือหนึ่งคันเหลือหนึ่งคัน
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือหนึ่งคัน
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ผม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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ยผมผมลากหมดแม็กเลย
สไตรเกอร์จอดนิ่งๆนะจอดนิ่งๆจอดนิ่ง
แยกกัดฐานก่อนเพื่อน
มันถอยหนึ่งคันถอยหนึ่งคัน
ๆยิงเช็คเลยยิงเช็คเลย
กำลังไปอ่า ไปช่วยเพื่อน
ถอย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 กลับพวกเราถอยกลับ
ฐานเราหน้าฐานเรา
ตรงไหนพี่
ดาว อยู่ตรงนี้คนนึงเพื่อนอยู่ตรงอาชาเพื่อนอยู่ตรงอาชา
ทราบทราบ
กำลังไปกำลังไป
อาชา cover มานะจะชุบมันตรงนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว
ได้ cover ให้อยู่
cover cover cover
อาพีจีข้างบนข้างบนข้างบน
ดาวดาวดาว
ดาวดาวดาว
สวยงาม
วะ